Tukaj je
ค่ะ
Izola.
เรากำลังจะไปดูโรงแรมที่เราจองไว้สำหรับทริปหน้าในวันที่ 15 ถึง 24 สิงหานะคะ ก็คืออยู่ในโซนสโลวีเนียเหมือนเดิม เพราะว่าช่วงนี้ติดเชื้อกันเยอะมาก แต่ก็ต้องไป เพราะว่าคนข้างหลังต้องการให้เบียร์ Hola Hola พิซซ่า ก็จะอยู่ช่วงระหว่างอิโซล่ากับโปโตโรสนะคะสำหรับทริปหน้าก็คือถ้าทำเลไม่โอเคแล้วก็ยังสามารถยกได้จนถึงวันที่ 12 ก็คือช่วงนี้โรงแรมช่วงนี้เป็นหน้าร้อน และทีนี้ก็ปรากฏว่าไอ้สโลวีเนีย รัฐบาลของสโลวีเนียให้บอลสำหรับการท่องเที่ยวมา ราคาโรงแรมก็ค่อนข้างจะสูง แล้วเราเจอที่นี่ก็คือประมาณว่า 10 วัน 9 คืนได้มาที่ราคา 1,288 ยูโร แต่เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงถูก เมื่อเรามีโอกาสเราก็จะไปดูนะคะ ไปดูกันเลยนี่คือพิกัดที่ใหม่จ้ะ มานั่งงงๆสโลวีเนียก็มีสำเร็จแล้วจ้าบ่มีอย่างไรดอกจ้ะนี่ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งมาม่าปวดฉี่ว่ะ